แจกเข้ามาเลยแจกเข้ามาเลย
เสียงแหมแหล่แน่
ไม่ต้องรีบ
ดีใจดีใจเขาจริง
ปีนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คนหลั่งไหลเข้ามาเยอะจริงๆ นี่ขนาดเป็นวันธรรมดา
ๆค่ะก็แม่ก็ภาวนาให้เป็นไปอย่างนั้นนะคะไอ้ไอ้เรื่องความ
เป็นวันที่ทุกคนมีภารกิจติดงาน คนก็ยังมากมาย
ที่ว่า มันจะต้องลดลงไปเนี่ยความนิยม
นะครับ กราบในความเมตตาของพระเดชพระคุณ
มันเป็นธรรมชาติธรรมดา
พระเจ้าคุณอธิโชตินะครับ
เพราะมันก็มีตัวอย่างให้เรา
ที่เอื้อเฟื้อทางด้านสถานที่ขอบคุณเจ้าหน้าที่
เป็นมืออาชีพนะคะเป็นนักแสดงเป็นดารา
ของทางวัดพุทธไทยสวรรค์ทุกทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ทีมไลฟ์
มันก็มีโอกาสเหมือนใบไม้อะ ถึงฤดูมันก็ต้องผลัดเปลี่ยนไป
ทุกบ้านทุกค่ายทุกด้อม
เดี๋ยว
นะครับ
ใบใหม่ก็จะ
ทุกร้านที่มาออกโรงทาน
ขึ้นมา มันก็ต้องทำใจกับตรงนี้
ทุกทุกความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือ ทีมงานของศรรามน้ำเพชรด้วยนะครับ
เพราะว่าจะเตือนเตือนค่ะ เรา
ทีมงานเวทีของศรรามน้ำเพชร
เราเกิดมายังไง เราจะเป็นยังไง
ญาติสนิทมิตรสหายนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน
อย่าลืม
หลั่งไหลกันมาด้วยความศรัทธา